สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีมาถึงบ้านต้องเปิดของขวัญค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้เป็นปีแบบว่า โอ้ยขอบคุณมากๆนะคะเอ่อเพื่อนคนไทยแล้วก็เพื่อนๆฝูงๆแบบที่รักกันแล้วก็ทั้งส่งกำลังใจที่พี่น้องแอร์ทั้งดูคลิปทั้งกันติดตามนะคะ แล้วก็แอร์ที่เพื่อนได้ไปเจอเพื่อนอย่างสิกะแม่ไตกับแบ่งเวลาไปนะคะ ทั้งทั้งที่แม่ตายแอมช่วงเอ่อคริสต์มาสอีหยังจังซี่นะแอมเขาเรียกว่าหยังเป็นวงเป็นวัดเป็น förkyld อีหยังจังซี่นะคะพี่น้องแต่แม่ตายก็พยายามแอมแบ่งเวลาไปเจอเพื่อนนะคะโอเคค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แม่ตายจะเอ่อเปิดของขวัญค่ะ อันนี้เป็นของขวัญจากเพื่อนคนไทยอีกคนนะคะ เป็นของขวัญจากน้องนัทนะคะ นี่ไปรับมาแล้วนะคะ เพิ่งจะมาเปิดค่ะ อันนี้ของเมนวินนะคะ อันนี้ของเมนวิน สวัสดีใจนะใจนะ
สวัสดีใจนะสวัสดีใจนะ
วันไปเจอกับน้องนัทอู้ยแม่ตายบแทบจะบ่มีเสียงกัน ทั้งน้ำหมอกน้ำมูกค่ะพี่น้องค่ะ ไปเจอกันแล้วก็มอบของขวัญให้กันและกันอะไรประมาณนี้ แต่แบบว่า <coughs> กว่าจะได้เจอกันแบบนานๆที่เขาจะจะได้เจอกันพี่น้องค่ะ ก็เพื่อนคนไทยในสวีเดนเนาะค่ะเนาะส่วนนี้เป็นของลีน่า Varsågod
Tack mamma.
นะคะ สิ่งที่สำคัญก็แบบว่าเออได้เจอกันนานๆที่ต่างคนกับต่างมีเอ่อเขาเรียกอย่างหน้าที่ของตัวเองนะคะ ไปแห่เหรอ นั่นockså
Mm.
ส่วนอันนี้ด้วยนะคะ โอเคเล่มได้ไหมฮะ
Ja.
ไชน่าก็มาด้วยนะคะ อื
Sen du får verkligen vara med.
ม <coughs> อันนี้เป็นเอ่อของพี่ต่ายแล้วก็ของลีน่าด้วยผสมหรือเปล่าอะไรนี่แหละ อันนี้ก็เป็นของลีน่าด้วยนะคะ Vill ni öppna?
Till mig om... Ja.
Vill du öppna den först?
Ja.
Jag tror det behöver... Ah, öppna den. Det är från... Vem är det från?
Pinna.
จากพี่นัทนะคะ จากน้องนัทนะคะ
Dada.
<gasps> Vad är det?
En Elsa Hår.
Är det Elsa hår?
Ja.
ว้าว ของ Elsa hår
Ja, det är såna rött hår.
ว้าว สวยจังเลย นี่น่าได้นะคะป๊าดอยากที่ได้ของดีของแพงแถวลูกเอ้ย
Jag vill inte öppna på en gång.
Kan vi pröva?
Mm.
Let it go kan du sjunga då, ลูก
Lay go, lay go, in my honey is sky, way go, way go, in a silver endless sky, in my every sky, in my every sky. It's a Me I
<laughs> เก่งมาก ว้าว อัพลูขอบคุณมากมากๆค่ะเซขอบคุณพี่นัท
ขอบคุณพี่นัท
กล่องสวยด้วย
Ja.
Den också, kan du öppna den?
Ja.
Mm.
Jag
Vi vet inte eller om det är en bilbana eller någonting.
Mm. Kanske man kan dra här, eller öppna här då, mm.
What?
ขอบคุณน้องนัทมากนะคะ
Mm.
<coughs> โอ้ยไม่ได้เจอกันนานแล้ว นานๆทีเราค่อยเจอกันนะคะ เพื่อนคนไทยค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อนคนไทยในสวีเดน
Där.
โอเค thank you <laughs> เก็บริบบิ้นไว้ให้แม่ นี่น่าได้อะไรเล
Där.
ย Har du fått då, ลูก ว้าว ว้าว
Wow.
Vad säger man? อะไรนี่แม่มินว้าวเลโก้เป็นเลโก้เหรอเลโก้ซิตี้
Ja, det här heter Police Boat.
อ๋อ please boat โอเคให้เหรอนีน่า
Ä, det är
Friends
Friends.
โอ้ยก็ขอบคุณพี่นัทยังลูกอ่ะขอบคุณพี่นัทยัง ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณมากคะ
ค่ะ ขอ่บคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
Du får berätta, du får säga någonting till พี่นัทเดี๋ยวลูก
Tack Pina.
Peanut.
อืม
Den där, den, den här staden, den heter uh, Heart Lake City.
อืม Mm. Och där då?
Mm. Det finns en tjuv som tar en diamant. Men sen polisen använder sin båt.
Mhm. Mhm.
Och det finns också en finka här under båten.
โอ้ใช่มากับมามา อืมขอบคุณ Tack så mycket för
ขอบคุณครับ
Tack Pina.
presenten พี่นัท Tack så mycket นะ ขอบคุณมากมากๆนะบักหลาขอบคุณมากมากๆส่วนนี้ของของพี่ต่ายละสั่น
What What Pika.
อุ้ยได้กล่องสวยจังเลยไอ้ mamma vill inte öppna den ไม่อยากเปิดเลย ไม่อยากเปิดเลย
Ja, detsamma.
Måste jag öppna den?
Ja.
Mm.
มันมากเกิน นัดเอ้ย มากเกิน มาก เกิน
Jag tror jag ska öppna min också det här.
Dina
มากเกินนัดเอ้ย นัดเอ้ย Ska vi öppna här? Vi se vad ต่างหูมือนั่นถามเอื้อย พูดภาษาไทยค่ะ ภาษากลาง พี่ต่ายพี่ต่ายเอ่อชอบใส่ต่างหูไหมว่าสั่นเอ้าอยู่ซื่อๆผู้ชายมาถามผู้หญิงจังใดดอกเนาะว่าชอบว่าจั่งซี้เนาะอืม แต่ของพี่ไม่ไม่สวยไม่อะไรหรอกว่าจั่งซี้เนาะ นัดมีอะไรจะให้ละสั่น ว้าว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 
Åh.
โอ้ย โอ้ย ขอบคุณมากโอ้ยพี่น้องค่ะ โอ้ย มองเห็นหรือเปล่าว้าวสวยจังเลย Ah, jag måste öppna den här sen. โอ้ยนัดเอ้ย อย่าบอกด้วยว่ามี ตุ้มหูทั้งสามอันเป็นต่างหูทั้งสามอันนี่
Åh.
โอ้ยพี่น้องโอ้ย
Det.
Titta ว้าวสวยจัง ปาดมันแพง Det är dyrt det här. โอ้ยเนาะโอ้ยหัวใจหัวใจสั่นหัวใจสั่น
Mm.
เห็นเอื้อยเมื่อนั้นบอกบอกเอื้อยว่าอันนี้น้องนัดนะครับเป็นเพื่อนเพื่อนคนไทยเห็นเอื้อยเป็นคนเข้มแข็งเลี้ยงลูก ตามลำพังเลี้ยงลูกกันผู้เดียวโอ้ยพี่น้องพี่น้องค่ะ โอ้ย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  ไม่มีคำมามาบอกก็ฟบี
Ja.
Ursäkta. โอ้ยชัยนานี่กันมาก
Ja, då.
ชัยนาชัยนาขยับไปหน่อยลูกโอ้ยชัยนาครับ ชัยนาครับขยับไปหน่อยนะครับ ครับผมครับผม ชัยนาก็มาพ่อชัยนาเนาะ โอ้ยขอบคุณมากนะ
Men vi har en peng.
พี่น้อง
Alltså.
Ja, och hur många pieces? hundratio. Min är
พี่น้องมัน
tvåhundrasextiofyra.
สามอันนี้มันเกินพันคนนะพี่น้องโอ้ยมันแพง
Jay.
โอ้ย ต้องไปเจอที่ร้านเราจะเป็นจังสิโอ้ยเนาะ
Ja.
นัดมันมากเกินบักล่ะโอ้ยซื้อหยังมาให้เอื้อย น้ำตาเอื้อยสิไหลพี่น้องคะ โอ้ย โอ้ย บักล่ะเอ้ย ให้บักล่ะได้บุญหลายๆเด้อ ฮักเอื้อยอัน
Wow, wow, wow,
เป็นเพื่อนที่ดีว่าซั่น อืมมีหยังกับปรึกษาเอื้อยได้โอ้ย
wow, wow, wow.
พี่น้องค่ะต่างหูสามคู่ Det är för mycket. น้ำตาสิไหพี่น้องเอ้ย ลูกหลาคือซื้อไม่เอ่ยอย่างสี่เนาะ
Men det prövar dem.
นี่น่าบอกให้แม่ลอง อ๋อ
Så. Ja, man. Ja.
นัดนี่จะเป็นผู้ชายคนแรกที่สำหรับคำว่าเพื่อน ที่เข็นรถเข็นช่วงนั้นตอนเด็กน้อยยังยังเป็นเบบี้อยู่นะแบบว่ายังตอแตะตอแตะอยู่นะคะพี่น้อง
Ja.
ช่วยแม่ตายพี่น้องค่ะน้องนัดนี่โอ้ยว่าเราแม่ตายสิน้ำตาไหล
Kanske Känna kan ha den här.
จะบ่ค่อยมีเวลาเจอกันแบบเพราะว่าส่วนมากเขาจะทำแต่งานนะคะพี่น้องว่าทำงานอยู่ห้องอาหารนะมัน
Wow. Wow.
โอ้ยน้องค่ะ ขอบคุณมากนะนัทโอ้ยพี่ขอบคุณมากๆนะโอ้ย
Dada.
Mamma pröva den här först นะลูกพี่นัท
Ja.
jättesnäll โอ้
Dada.
ทั้งเพื่อนคนไทยแหละพี่น้องแม่ตายมีแต่แบบว่าเป็นแบบ เพื่อนที่เขาเห็นกับตานะว่าชีวิตแม่ตายเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะแล้วแม่ตายเป็นแบบ ตามที่เขาเห็นน่ะแหละพี่น้องค่ะโอ้เป็นคนจริงเขาก็เห็นเขาสู่ชีวิตจริงๆนะคะพี่น้อง
Wow.
Mamma.
Wow.
เดี๋ยวลูก
Det här,
Titta.
det här, det här är jättemånga.
เดี๋ยวพี่จะลองนี้ก่อนนะนะนัด
tvåhundrasextiofyra pieces.
Mm, expensive.
เป็นผู้ชายคนแรก
Expensive.
สำหรับคำว่าเพื่อนนะคะสำหรับคำคำว่าเพื่อนย้ำว่าคำว่าเพื่อนนะคะ รุ่นน้องด้วยโอ้สวยอ่ะ ขอบคุณมากนะ ขอบใจมากๆนะน้องนัดนะ โอ้ยน้องนัดนี่จะอายุรุ่นประมาณเท่าๆกันกับน้องน้องสาวแม่ตายค่ะ
Mamma.
พี่น้องค่ะ โอ้ยจะเป็นหูจะคว่ำค่ะ โอ้ยสุดตังหูให้พี่ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ยส่วนพี่ดาวยังมา <laughs> โอเค tack så mycket เอาเป็นเอลซ่าทั้งเอลซ่าทั้งอันนะแล้วบัดนี้ โอ้ยขอบคุณมากๆนะ โอเค
Elsa.
ส่วนแม่มินได้เรียกคู่นะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ยคลิปมาสิยากอันนี้
tvåhundrasextiofyra pieces.
เดี๋ยวอันนี้ Vad är det som du önskar dig eller? อันนี้ใช่ไหมที่ผมที่แม่มินอยากได้
Ja.
เมื่อนั้นเพิ่นยางไปน้ำน้ำพีนัดเพิ่นโอ้ยกว่าสิเลิกงานกว่าสิอันนั้นอันนี้พี่น้องคะกว่าจะ ได้เจอกัน
Ja, det här kan flyta också.
อื ม เจอกันต้องไปพูดคุยอยู่ลงอยู่ลานอย่างนี้สินะคะพี่น้องอ่า
Åh nej, jag kommer undan.
บางที่ ก็ไม่ได้ อ่ามีเวลาพูดคุยกันมากมายเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่
Titta.
Är den också Lina ใช่ไหม
Ja.
โอ้โอเค
Hundratio pieces.
Vi gör så här då. เดี๋ยวจะให้เด็กๆประกอบ เดี๋ยวแม่ต่ายจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็ขอลาพี่น้องสุขุสุขคนก่อนนะคะ Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมไหมอะลูก โอ้ย
Ja.
Ja.
หนาว Är ni nöjda med presenter?
Ja!
Ja.
Mamma är jättenöjd också. โอ้ยน้ำตาสิ
Vi ska
ไหล
Vi kommer öppna det
ha den.
เอาแล้ว
sen.
Du äta.
สีห้อง อืมอันนี้ของลีน่านะลูกนะ
Äta.
อ่ะส่วนชัยนาจะมากินนมกินน้ำเดี๋ยวแม่ตายก็จะทานข้าวกับลูกๆค่ะพี่น้องคะก็จะได้มาเปิดก็จะได้เสียงกลับมา
Äta.
Nu börjar mamma få rösten tillbaka också.
Ja.
แต่ก็เป็นน้ำหมอกน้ำมูกแล้วก็เอ่อแสบคอนิดๆหน่อยๆนะคะ
Mamma?
กำลังหาย โอเคค่ะพี่น้องคะ
Jag också en.
Ja.
Och en diamant.
Ja, vi ska bygga den här på en annan klipp då. Vi kan bygga det sen, okej?
Efter maten.
Okej.
Ja, ska vi säga hej då ท่านผู้ชม
Ja.
ใช่นะทิตาบ๊ายบายขอบคุณมากมากนะคะบ๊ายบาย
Bye bye.
Hej då
Bye bye.
ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณพี่นัทขอบคุณพี่นัทก่อนแล้ว ขอบคุณพี่นัทขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ